สวัสดีเด็กๆชั้นป .4 ทุกคนนะครับ วันนี้ มาพบกับคณิตศาสตร์ของครูปอมนะครับ วันนี้เรามาต่อในเรื่องของโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะครับ เรายังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าโจทย์ปัญหาของเรานะครับ มีลักษณะ เป็นอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลย ข้อแรกนะครับ เขาบอกว่าหน่วยงานแห่งหนึ่งตั้งงบประมาณไว้จำนวนหนึ่ง ขณะนี้ใช้งบประมาณไป โทษทีครับ 34,560,000 บาท และยังเหลืองบประมาณอยู่อีก 8,240,000 บาท หน่วยงานแห่งนี้ตั้งงบประมาณไว้เท่าไหร่ ตรงที่มันเป็นส่วนของวิธีคิดใน แบบฝึกหัดนะครับ นักเรียนต้องวาดภาพเป็นแท่งๆแบบนี้ให้ครูเห็นด้วยนะครับ ทุกข้อเลยมีหลายๆคนที่ไม่ได้วาดมานะครับ ต้องวาดวิธีคิดแบบนี้ให้ครูด้วยนะครับเราก็จะแสดงสัญลักษณ์ของการแสดงแท่งจำนวนได้เป็นก็คืองบประมาณทั้งหมดที่ เขาบอกว่าอะไรครับ งบประมาณทั้งหมดเนี่ย ตั้งไว้เท่าไหร่ ก็คือแบ่งออกเป็นงบประมาณที่ใช้ไปแล้วใช่ไหมครับ กับงบประมาณที่เหลืออยู่ครูก็แสดงว่าเส้นนี้คือส่วนที่ใช้ไปแล้วใช่ไหมส่วนที่ใช้ไปแล้วก็คือเท่าไหร่ครับ 34,560,000 บาท แล้วก็ส่วนนี้ก็คือส่วนที่ยังเหลืออยู่ จากงบประมาณทั้งหมดก็คือให้เราหาความยาวของแท่งนี้ทั้งหมดนั่นเองครับ เราจะมาหาว่าแท่งนี้ มีความยาวทั้งหมดเท่าไหร่ เอาไปทำอะไรครับ หาความยาวของแท่งรวม ถ้าหาความยาวของแท่งยาวทั้งหมดไม่ได้หาส่วนต่าง แสดงว่าเอาไปบวกนั่นเองนะครับ แสดงว่านักเรียนก็จับจำนวน2จำนวนนะครับ มาบวกกันนะครับจำนวนแรกเห็นไหมครับ บวกกับจำนวนที่2เขียนหลักให้ตรงกันนะครับ เขียนหลักให้ตรงกันนะครับ นักเรียนนับหลักให้ดีนะครับ เขียนให้ตรงกัน ขีดเส้นใต้ให้ตรงนะครับ0บวก0ได้0ได้0ได้0ต่อไป0บวก5ได้5นะครับ ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อยนะครับ6บวก4ได้10ใส่0ทด1นะครับ5บวก2เป็น7บวกอีก1เป็น8นะครับ8บวก4เป็น12ใส่2ทด1 3บวก1เป็น4แสดงว่างบประมาณที่ตั้งไว้อันนี้คืองบที่ ตั้งไว้ตั้งแต่แรกเห็นไหมครับ งบประมาณที่ตั้งไว้ก็คือ 42,805,000 หน่วยเป็นบาทตอนสุดท้ายนักเรียนเขียนตอบให้ครูด้วยนะ นักเรียนเขียนตอบให้ครูด้วยครับ เขียนตอบก็เขียนเป็นเลขไทยนะครับ 42,805,000 บาท นะครับ บาท เขียนตอบไปด้วย ต่อไปข้อ2ครับเขาบอกว่านวลจันทร์เก็บเงินซื้อบ้านได้ 3,890,000 บาท และต้องกู้เพิ่มเห็นไหมแสดงว่าเขาพูดถึง2ส่วนคือส่วนหนึ่งคือส่วนที่เก็บเงิน แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือต้องกู้เพิ่ม เอา2ส่วนนี้มารวมกันจึงจะกลายเป็นเงินที่พอซื้อบ้านในราคานี่ครับ 4,570,000 บาท ทั้งหมดแสดงว่าแท่งยาวทั้งหมดนี้ก็คือ ราคาบ้านครับ ราคาบ้านคือ 4,570,000 บาท เห็นไหมครับ ตอนนี้เก็บเงินได้แล้ว 3 ล้านกว่าบาท แสดงว่าอีกส่วนสีส้มๆเนี้ยที่ส่วนสีแดงๆเนี้ยคือส่วนที่ต้องกู้เพิ่มอีกเท่าไหร่ ส่วนนี้อีกเท่าไหร่ หาส่วนต่างไม่ได้หาผลรวมของแท่งยาว แสดงว่าหาส่วนที่เหลือเอาไปทำอะไรครับนักเรียน เอาไปลบครับ จึงจะพอซื้อบ้านในราคา 4 ล้านใช่ไหมเพราะว่าเขาเก็บเงินได้แค่ 3 ล้านกว่าบาท นักเรียนก็เขาต้องกู้เพิ่มอีกเท่าไหร่ นักเรียนก็จับไอ้ราคาบ้าน 4 ล้านเนี่ยลบด้วยราคาจำนวนเงินที่เขาเก็บไว้ได้แล้วใช่ไหม3,890,000ใช่ไหมครับลบออกขีดให้ตรงนะครับ0ลบ0ลบ0ลบ0ยาวมาเลย0ลบ0ได้0 7ลบ9ไม่พอไปยืม5 5ก็เหลือ4เป็น17นับ9ให้ถึง17 8 9แล้ว10 11 12 13 14 15 16 17เห็นไหม8ขีดนะครับต่อไป4ลบ8ไม่ได้ไปยืม4ตัวหน้าเหลือ3เป็น14นับ8ถึง14 8แล้ว9 10 11 12 13 14เท่าไหร่ครับ6ครับแสดงว่าต้องตอบก็คือทำไงครับกู้เพิ่มอีกเท่าไหร่ครับกู้เพิ่มอีก6ล้านโอ้ยเขียนสวยๆหน่อย6,800,000 บาทนะครับ6,800,000 บาทแสดงว่าส่วนนี้ก็คือ6ล้านโทษทีครับ680,000ครูพูดผิดขออภัยครับ680,000 บาทแสดงว่ากู้อีก680,000 บาทนะครับต่อไปเกษตรกรขายข้าวได้ 250,000 บาทเมื่อรวมกับรายได้จากการขายปศุสัตว์แสดงว่าพูด2ส่วนขายข้าว1ส่วนแล้วก็ขายปศุสัตว์1ส่วนทำให้มีรายได้ทั้งหมดก็คือนี่เลย 323,000 บาทขายปศุสัตว์ทั้งหมดเท่าไหร่นี่คือหาส่วนนี้ครับหาส่วนต่างแสดงว่าเอาไปทำอะไรครับหาอีกส่วนหนึ่งเอาไปลบใช่ไหมครับนักเรียนก็จับผลรวมก็คือทั้งแท่งความยาวของแท่งนี้คือ 323,000 ใช่ไหมหาส่วนที่เหลือก็คือส่วนที่ขายปศุสัตว์ถูกไหมครับก็ต้องลบออกอีกเท่าไหร่จึงจะพอ 300,000 ใช่ไหมลบออกเท่าไหร่ลบออกที่ขายข้าวก็คือ 20,000 โทษที 250,000 บาทนะครับขีดเส้นให้ตรง0ลบ0ได้0ได้0ยาวไปเลย3ลบ0ก็ได้3ครับ2ลบ5ไม่พอไปยืม3ตัวหน้าเหลือ2ยืมมา1นับ5ถึง12 5แล้ว6 7 8 9 10 11 12ทั้งหมด7ครับ2ลบ2ได้0ไม่ต้องเขียนนะครับแสดงว่าเขาทำไงครับนักเรียนต้องขายปศุสัตว์อันนี้ก็คือแสดงว่าขายปศุสัตว์ไปนะครับขายปศุสัตว์ 73,000 บาทนะสุดท้ายนักเรียนอย่าลืมตอบให้ครูด้วยนะครับข้อนี้เช่นเดียวกันชาวสวนขายทุเรียนได้เงิน 890,000 บาท 890,000 หากค่าใช้จ่ายแล้วเหลือ 420,000 บาทนะครับชาวสวนจะ ถูกต้องชาวสวนเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ แสดงว่าขายทุเรียนได้เงินทั้งหมดเนี่ย 890,000 แสดงว่าความยาวของแท่ง 890,000 หักค่าใช้จ่ายแล้วเหลือเท่านี้ อันนี้คือส่วนของค่าใช้จ่าย หาอีกส่วนหนึ่งของในแท่งนี้ก็เอาไปลบเช่นเดียวกันนักเรียนก็เอา 890,000 นะลบออก ที่เหลือก็คือ 482,000เหลือเท่าไหร่ครับนักเรียนคิดซิ0ลบ0ได้0 0ลบ0ได้0 0ลบ2ไม่ได้ไปยืม9เหลือ8 10ลบ2เหลือ8ครับ8ลบ8เหลือ0 8ลบ4เหลือ4แสดงว่าค่าใช้จ่ายนี่เลยนะครับค่าใช้จ่ายก็คือ 48,000 บาทนะครับ อย่าลืมเขียนตอบให้ครูด้วยนะครับ งานนักเรียนอยู่ที่หน้า 39 40 และ 41 จำนวน 3 หน้านะครับ3หน้านะครับส่งวันที่ 26 สิงหาคม 64 นะครับ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำการบ้านแล้วก็อย่าลืมส่งงานครูด้วยนะครับ